ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับ Pop Gaming เออนะครับ ก็มีคนขอมานะครับ แบบนะขอมาเยอะมากนะครับ แบบก็นานๆได้อ่านทีนะครับ แต่ว่าอ่านทุกเม้นต์นะ พี่อ่านทุกเม้นต์นะ ไม่เชื่อลองไปอ่ะไปคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เออ ไปดูเม้นต์เป็นไง เป็นไงนะครับ ก็วันนี้พี่จะมาสอนนะครับ ก็แบบถ้าแบบเข้าห้องเดิมยังไงนะครับ ถ้าเล่นคนเดียวนะครับ ก็นี่นะครับ นี่นะ ถ้าเราสร้างห้องไปแล้วนะครับ นี่ขึ้นอย่างนี้นะครับ นะ ให้เรากดตัวนี้เลยนะครับ ตรงที่พี่วงกลมไว้นะ กดไปเลยนะครับ นะ ถ้าเล่นกับแบบกับเพื่อนกับพี่นะครับ กับน้องอะไรนะครับ นี่ครับ กดเข้าอันนี้เลยนะครับ อันที่สองนี้นะ ที่เป็นสีเขียวนี่นะครับ นะ ก็ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่หรอกเนาะนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วผมให้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ แบบสร้างห้องไปแล้ว แล้วก๊อปแล้วผมก็ก๊อป ไอ ดี แล้วเตรียมการไว้แล้วนะครับ นะ ก็จะเป็น ไอ ดี ก็จะเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ นะ ทางแชทนะ ดูนะครับ ศูนย์สี่ตัว ถ้าศูนย์สามตัวมันจะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงนะครับ เออ นี่คือทุกคนที่มีปัญหาเยอะมากครับ ตรงนี้ใช่ไหม ที่ขึ้นสีแดง ถ้าใช่คอมเมนต์ทีนะครับ นะ โอเค มีปัญหาเยอะมากนะครับ กับคอมเมนต์นี่นะครับ ถ้าขึ้นสีแดงอย่างนี้นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำให้สลับโทรศัพท์สร้างห้องนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะจะสลับโทรศัพท์สร้างห้องนะ โอเคนะครับ ก็ไป โอเคนะครับ ก็ผมได้สลับโทรศัพท์นะครับ แบบไม่ได้ถ่ายไอ้นี่ไง ก็ไม่ได้สลับอะไรหรอกนะครับ ก็ผมไม่ได้สร้างนะ จะให้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมสร้างเอง เมื่อกี้โทรศัพท์เครื่องนั้นสร้างนะ เดี๋ยวผมสร้างนะครับ นี่เข้ามาแล้ว แล้วผมจะให้โทรศัพท์อีกเครื่องนะครับ แป๊บหนึ่งใส่ ไอ ดี ก่อนนะครับ แป๊บเดียว แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ ไป เราดูกันเลย นี่นะครับ ก็ นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะขยับให้ดูนะครับ นี่คือผมเล่นเอ้ย ผมเอ้ย ผมเล่นสองเครื่องเลยนะครับ ก็ เอ้ย เอ้า กระโดดข้ามแพเฉย นี่ครับ คือผมเล่นสองเครื่องเลยครับ ดู เป็นไง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครขึ้นสีตัวภาษาอังกฤษสีแดงนะ ก็สลับการสร้างเซิร์ฟนะครับ ก็จะดีที่สุดแล้วนะครับ ก็นะ โอเคนะครับ สำหรับเข้าแล้ว เข้าห้องเดิมยังไง ออกห้องเดิมยังไงนะครับ ไปดูกัน
Yeah.
นะครับ สมมุติเราออกใช่ไหม นี่คือผมสร้างห้องนะ ถ้าเราออกนะครับ เดี๋ยว แบบผมสร้างห้องไง ผมออกปุ๊บนะครับ ผมออกนะ สมมุติผมออกนะครับ แล้วมันจะขึ้น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นะ ไอ ดี อยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค นะ ดู ก็นะครับ ไป ต่อกันเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ถามผมมาว่า เซฟยังไงนะครับ เซฟ นี่นะครับ เกมเซฟเองนะครับ ทุกคนดูนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนดูนะครับ โอเค นะ ก็เวลานี้ก็เป็นตีสองแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้นอนเลย เออ นะ โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากให้ทำอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ กดแชร์ คอมเมนต์มา ไปก่อนนะครับทุกคน